ส่งลูกไปสนามบิน
สวัสดีครับ ถังอบไร้ควัน 200 ลิตรนะครับ ระบบ อบย่างปิ้งครบครันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับจะสั่งก็ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ถังนะครับเป็นถังซิงค์นะครับ เงาวับนะครับ ตะแกรงสเตนเลส2ชั้นนะครับตัวนี้นะครับตะแกรงสเตนเลส2ชั้นนะครับ ถอดได้ทั้ง2ชั้นนะครับ ตะแกรงถ่านก็ถอดได้นะครับสองข้างนะครับ โดยรวมนะครับ ชัดเจนไหมครับ ไม่ค่อย กล้องไม่ค่อยชัดเนาะ เนี่ยนะครับสนใจจะสั่งนะครับ โทรติดต่อมาได้นะครับ 0820407802 กับเบอร์โทรด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่นะครับ แข็งแรงทนทานใช้นานแน่นอนครับ โอเคครับสวัสดีครับ